สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านสวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นบ้านในโครงการนะคะ ซึ่งจะอยู่ในอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว เนื้อที่ 50 ตารางวานะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะมีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ แต่ว่ารายเดือนเนี่ยค่าส่วนกลางก็อยู่ราวๆประมาณเดือนละ 600 บาทค่ะ ก็เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ บ้านหลังนี้ก็ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอโถง กว้างๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ หลังนี้ สำหรับในส่วนของโซนหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีที่จอดรถ แล้วก็หน้าบ้านจะเป็นถนนในโครงการเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ ในโซนนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้บริการสระว่ายน้ำได้ค่ะ ก็จะมีค่าบริการในส่วนของแต่ละหลังนะคะ แต่ว่าค่าบริการก็จะไม่แพงค่ะ หลังนี้ค่ะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เราขายมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นหลังที่พร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ด้านหน้าบ้านก็สามารถที่จะจอดรถได้ เข้ามาในบ้านก็จะเป็นโถงโล่งๆค่ะ ก็ห้องกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ติดแอร์ มีโซฟา ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็เตียงนอน ตู้เตียงนะคะ เฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ในส่วนนี้เราก็กำลังตกแต่งในส่วนของการนำเฟอร์นิเจอร์เข้ามานะคะ แต่ในที่เรามารีวิวเนี่ยก็เริ่มที่จะลงเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แต่ว่าเตียงนอนนะคะ ในส่วนของตู้และเตียงนอนก็กำลังทยอยลงนะคะ ห้องนอนทั้ง2ห้องติดแอร์ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้ง2ห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1 แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะแชร์กับห้องนอนได้นะคะ มีประตู2ด้านค่ะ สามารถที่จะเปิดแชร์ออกมาด้านในของห้องนอนและด้านนอกได้นะคะ ห้องนอนทุกห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ อันนี้เราก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะคะ บ้านทั้งหลังนะคะก็จะเป็น ลักษณะของกระจกหน้าต่างนะคะ บานเลื่อนแล้วก็ประตูหน้าบ้านก็จะเป็นบานเลื่อนค่ะ ในห้องน้ำห้องนี้ก็จะกั้นโซนของในส่วนของที่อาบ แล้วก็โซนของห้องน้ำโซนชักโครกนะคะ โทนสีกระเบื้องแล้วก็บ้านเนี่ยก็จะออกโทนสีเทาอ่อนๆนะคะ สีดูสบายตาสะอาดตานะคะ ห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ค่ะ อันนี้ห้องนอนห้องที่2ค่ะ ก็จะเป็น ห้องนอนห้องที่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนก็จะติดแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ห้องโถงเนี่ยจะกว้างๆสำหรับในโซนของครัวค่ะ ก็จะติด เตาอบด้วยนะคะ ในโซนนี้นะคะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใจกลางของอำเภอหัวหินเลยนะคะ ใกล้ๆสวนอาหารบ้านคุณพ่อ แล้วก็ใกล้ๆห้างสรรพสินค้ามาร์เก็ตวิลเลจนะคะ อันนี้เรามาดูโซนครัวกันค่ะ ครัวก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ซึ่งจะมีเตาอบด้วยค่ะ แล้วก็ใกล้ห้องครัวก็จะกั้นเป็นห้องกระจกเล็กๆนะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่เหลือตรงจุดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นห้องซักล้าง ห้องเก็บของหรือห้องอเนกประสงค์ตรงจุดนี้ได้นะคะ ก็จะมีเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนครัวค่ะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ มีช่องเก็บของแล้วก็โซนเก็บของใช้ต่างๆนะคะ เราก็จะมีเตาอบด้วยค่ะ เตาก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ห้องโถงโซนโถงโซนครัวก็จะกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เส้นทางการเดินทางก็ใกล้แล้วก็สะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมือง จากจุดนี้เดินทางไปถนนเพชรเกษมก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็เดินทางไปโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินก็ใกล้ๆนะคะ อยู่ราวๆประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากสถานีรถไฟหัวหินนะคะ ก็ไม่เกิน 800-900 เมตรเองนะคะ เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการค่ะ จะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ มีสถานที่ไว้บริการด้วยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมบ้านได้ค่ะ ค่ะ ออกไปจากโซนนี้นะคะ จากบ้านนะคะ ก็จะเดินทางไป ใกล้ๆกับมินิมาร์ทหรือว่าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 300 เมตรนะคะ เส้นทางการเดินทางต่างๆก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ห่างจากโรงเรียนนานาชาติหรือว่าโรงเรียนของหน่วยงานรัฐนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 500 เมตรค่ะ เส้นทางการเดินทางตรงจุดนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เป็นบ้านที่ ใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ตรงจุดนี้ สนใจก็สามารถที่จะเยี่ยมชมบ้านนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ท้ายคลิปให้นะคะ สามารถที่จะแอดไลน์หรือว่า เว็บ แอดไลน์นะคะ แล้วก็ ติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะในคลิปค่ะ แล้วก็จะวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะเป็น WhatsApp ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ